ยี่ห้อนิสสันเทอร่าครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งอะครับ เพราะ นั่งได้ ห้าหกคนก็นั่งได้สบายแล้วก็โอโถง แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดี มีจอเพดาน เวลาเราจะผ่อนคลาย รถจอดอะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะดูจอเพดานได้ครับ ผ่อนคลายได้ แล้วก็ นิสสันเป็นรถที่ ระบบช่วงล่างดีครับ มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยครับ ขับระยะทางไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ ประทับใจในด้านบริการของพนักงานที่นี่ครับ เพราะว่าเราไม่รู้สาเหตุอะไร เขาก็ตอบคำถามเราได้อะครับ อย่างตรงนั้น จุดนั้นมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ปรึกษาได้ครับ